สวัสดีครับวันนี้นะครับน้าตี๋นะครับมีของดีๆมาแนะนำอีกแล้วตี๋โฟมครับที่เป็นกระแสดังในตอนนี้ ตัวเกี่ยวนวัตกรรมใหม่ ที่ผมคิดค้นขึ้นมาเองนะครับเพื่อที่จะตอบสนองการตกปลาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับนานาหลายท่านถามว่าไอ้เจ้าตัวตี๋โฟมเนี่ยมันเป็นแบบไหนมันใช้งานยังไงแล้วก็มีวิธีการใช้รูปแบบไหนมีกี่รสชาติบ้างนะครับในการที่จะเอาไปตกปลาแต่ละประเภทใช้แบบไหนดีเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายกันแบบละเอียดช็อตต่อช็อตเลยครับอย่างแรกนะครับเจ้าตี๋โฟมนะครับเรามีทั้งหมด6รสชาติด้วยกันครับก็จะมีรสสาหร่ายไผ่เขียวนะครับสีเขียวๆแบบนี้นะครับ มีเจ้านี่เลยครับไฮเกรดกินข้าวปลานะครับสีน้ำตาลนะครับ มีเจ้านมเนยวานิลามีขนุนนะครับมีมะพร้าวแล้วก็มี chip fruit นะครับ chip fruit จะเป็นสีชมพูนะครับมะพร้าวเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ขนุนก็เป็นสีเหลืองเหมือนกันครับ นะแต่ละกลิ่นแต่ละรสชาติเนี่ยมันจะตกปลาไม่เหมือนกันอย่างเจ้าสาหร่ายไผ่เขียวตัวนี้นะครับก็จะเหมาะกับตกปลาเกล็ดทั่วไปกินไผ่เขียวนะหลายท่านนะครับคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ เราจะเป็นส่วนผสมหลักในการตกปลาโดยเฉพาะปลาเกล็ดหรือว่าปลาหน้าดินนะครับกลิ่นก็จะออกแบบหอมใบเตยนมเนยวานิลานมแมวนะครับ มะพร้าวประมาณนี้นะฮะคร่าวๆนี่คือสูตรคร่าวๆกลิ่นแบบจะหอมนวลๆเหมือนคล้ายๆสังขยา จะเหมาะกับการตกปลาเก็ดนะครับปลาหนังนะครับแล้วหมายธรรมชาติทั่วไปสามารถไปตกได้ทั้งปลายี่สกตะโกกตะเพียนนะครับ ปลานิลนะครับเจ้าตัวนี้ไปโชว์ฝีมือที่บางพระมาแล้วนะครับกดมา100 กว่าหางเลยนะฮะส่วนตัวต่อไปก็เป็นสีเหลืองเจ้านมเนยวานิลานี่กลิ่นนี้นะพอบอกนมเนยวานิลาหลายท่านจะร้องอ๋อเลยนะครับสำหรับการตกปลาอะไร ปลาสวายหรือปลาหนังที่ชอบกินหวานนะขนมปังไส้ butter แยมโลกลิ่นแบบนี้เป็นกลิ่น base มาตรฐานเลยนะหวานหวานมันๆนี่สวายปลาหนังชอบนะฮะตัวต่อไปนะครับเจ้าไฮเกรดไฮเกรดเนี่ยมันจะเป็นไฮเกรดคาวปลามีปลาป่นมีกุ้งป่นเป็นส่วนผสมนะครับ เหมาะกับการตกปลาอะไรมั่งปลานิลครับบ่อเมานะกำลังกระแสดีเลยนะฮะ ปลาโกดปลาดุกปลาเป้คู่ปลาที่กินเหยื่อคาวๆเป็นหลักพวกนี้ชอบบางทีผิดคิวโดนปลาช่อนก็มี นะครับ มีนานาเอาไปตกนะครับโดนปลาขาวมาก็โดนมาแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวไฮเกรดนะครับสีน้ำตาลนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือมะพร้าวนะครับสีขาว รสชาติมะพร้าวนี่คงจะไม่ต้องบอกเนาะ เป็นกลิ่นพื้นฐานเลยนะครับกลิ่นพื้นฐานสำหรับตัวอะไรครับปลาบึกบึงสำราญอย่างนี้นะครับวางวลีเวลาหรือว่าเราไป บ่อต่างๆนะครับที่เขาชอบผสมอะไรกะทิครับ กะทิอยู่ในส่วนผสมในของตัวล่อก็คือตัวลำที่ปั้นล่อตัวนี้จะชอบมากเลยกลิ่นมะพร้าวนะครับหอมหอมมันๆของกะทินะครับแล้วก็มีความ นุ่มนะครับนิ่มเวลาปลาบึกดูดก็ไปฟุบเดียวนี่เบ็ดเข้าปากเลยนะครับ ตัวต่อไปชิปฟุตชิปฟุตนี่ถือว่าเป็นเหยื่อที่เขาเรียกว่าครอบจักรวาลนะครับชิปเนี่ยเราจะใช้ทั้งตกสวายแข่งนะครับตกปลาเกล็ดนะฮะตกบ่อเหมา หรือว่าตกหมายธรรมชาติทั่วไปมันเป็นกลิ่นที่เขาเรียกว่าเป็นส่วนผสมหลักอีกตัวหนึ่งในการทำเหยื่อตกปลานะครับชิปนะไม่ว่าจะเป็นชิปมะขวิดชิป ลูกยอลูกตาลชิปขนุนชิปอะไรต่างๆผมเอามาผสมรวมกันเป็นชิปผลไม้ในตัวเดียว แล้วก็เอามาทำเป็น เนื้อนุ่มๆแบบนี้ครับเนื้อนุ่มๆแบบนี้นี่นุ่มๆยุ่นๆนะครับสีสวยๆอย่างนี้ รสชาติและกลิ่นนี้จะอยู่ในเนื้อเขาเลยนะครับ ตัวต่อไปล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสดังก็คือเจ้าตัวขนุนนะครับขนุนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่กระแสกำลังมาแรงนะฮะเป็นตัวที่เขานิยมอ่อยไม่ว่าจะเป็นห้วยสมงนะครับหรือว่าตามหมายทั่วไปนะหมายธรรมชาติมีต้นทุนถูกในการอ่อยแล้วก็เป็นตัวเบสหลักในการเรียกปลาเข้าได้ดีนะครับตอนนี้ก็จะมีอยู่6กลิ่นหลักๆนะครับส่วนวิธีการใช้งานนะครับใช้งานง่ายมากนะครับเจ้าตัวตี๋โฟมเนี่ยเนื้อเขาจะนุ่มๆเหมือนกับ จะว่าเจลลี่ก็ไม่ใช่จะมัดเมลโล่ก็ไม่เชิงนะครับจะเป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราสามารถตัดเป็นชิ้นได้ตัดเป็นชิ้นอย่างนี้นะฮะตัดเป็นชิ้น มันมีคุณสมบัติหนึ่งเลยนะครับลอยน้ำครับ ลอยน้ำก่อนเลยนะฮะสามารถพยุงดวงเบ็ดให้ลอยน้ำเวลาปลาดูดหรือปลาเข้าโฉบเหยื่อมันจะทำให้เบ็ดมีน้ำหนักเบาหรือว่าลอยเข้าปากปลาได้ง่ายขึ้นนะอย่างแรกเลยอย่างที่สองรสชาติครับรสชาติก็ตามหน้าปกเลยครับ ไผ่เขียวนะครับมีสาหร่ายนะไฮเกตมีเนื้อปลาป่นกุ้งป่นกลิ่นคาวปลา กลิ่นขนุนมีเนื้อขนุนมีกลิ่นขนุนนะครับ ตัวพวกนี้เวลาใช้งานใช้ง่ายครับนะฮะเพราะพอเวลามันลอยน้ำแล้วปลาอมไปทีแรกมันจะต่างจากตัวเม็ดโฟมตรงที่ว่าเม็ดโฟมมันไม่มีรสชาติ ตัวนี้มันมีรสชาติ อมไปทีแรกเอ้ยกินได้ ตัวนี้นะครับทำมาจากฟู้ดเกตนะครับ มีคุณสมบัติและมีประโยชน์ต่อปลา เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับปลาหรือสัตว์เนี่ยมันมีสัญชาตญาณในการขบกัดนะฮะวัตถุต่างๆที่มันสงสัยว่ากินได้ถ้ามันรู้ว่ามีประโยชน์กับมันมันกินแน่นอนครับและพวกนี้เราพิสูจน์มาแล้วหลายๆหมายหลายๆที่กินพังเลยครับกินสนุกแน่นอน เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูหน้าหลายท่านชอบถามนะครับว่าเกี่ยวเบ็ดเบอร์อย่างตัวนี้นะครับเบ็ดเบอร์9ใช้ขนาดไหน วิธีการนะครับเลือกขนาดเบ็ดเนี่ย ถ้าชิ้นยิ่งใหญ่ยิ่งลอยน้ำ ได้ดี ชิ้นยิ่งเล็กก็จะพยุงเบ็ดได้น้อยลงเพราะฉะนั้นขนาดจะเหมาะกับตัวเบ็ดขึ้นอยู่กับน้าๆเลยครับ ไม่มีอะไรมากครับตัดก่อนเลยนะฮะพอตัดจากก้อนกลมๆอย่างนี้เนาะ เราก็ตัดออกมาฟุบ ให้มันประมาณใหญ่กว่าตัวเบ็ดหน่อยนะฮะใหญ่กว่าตัวเบ็ดสัก 2-3 เท่า แล้วเกี่ยวเหมือนขนมปังเลยครับ ตัวนี้จะอยู่ในน้ำได้นานนะครับทนแรง เขาเรียกว่าทนแรงเฉื่อยของน้ำนะครับแต่พอเวลาอยู่ในน้ำแล้วจะนิ่มนะฮะนุ่มนะครับ นี่ครับแล้วก็จะพยุงเบ็ดลอยได้ดีเกี่ยวแบบนี้ครับเห็นไหมฮะใช้งานง่ายครับ เห็นไหมฮะ ชิ้นใหญ่ก็จะลอยถ้าชิ้นเล็กเดี๋ยวผมตัดชิ้นเล็กมันก็จะลอยต่ำ แบบนี้ครับ ฟึบนี่ อันนี้เกี่ยวเหมือนเกี่ยวเม็ดโฟมเนาะตัวเบ็ดโผล่ๆหน่อย เห็นไหมฮะ คุณสมบัติของเขาคืออยู่ในน้ำครับถ้าเป็นน้ำนิ่งๆในตู้แบบนี้ก็อยู่ได้ประมาณ 2-4 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยน้ำนิ่งนะครับน้ำนิ่งถ้าอยู่ในเขื่อนเนี่ย2 ชั่วโมงมีแน่นอนนะ2 ชั่วโมงมีแน่นอน แต่จะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับคือพอเวลาเก็บน้องเขาเนี่ย1น้องเขามีรสชาติหวาน2เขาไม่ถูกกับแดด เพราะฉะนั้นน้าควรจะเก็บในอุณหภูมิห้องปกตินะครับอุณหภูมิห้องปกติก็ได้หรือบางคนอาจจะเก็บไว้ในตู้เย็นเพื่อเลี่ยงมดแมลงหนู นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นาในสะดวกในการจัดเก็บ ส่วนเวลาจะใช้งานก็ใช้ได้ตามปกติเลยแล้วบางคนถามผมว่านาตีครับแล้วถ้าเกิดตกปลานิลเกี่ยวชิ้นเล็กๆเลยครับให้มันลอยปิ่มๆพื้นน้ำนะฮะพื้นดินนะฮะนี่พื้นดินให้มันลอยนิดเดียวพอไม่ต้องลอยโด่เหมือนที่สาธิตให้ดู แค่นั้นเองครับวิธีการใช้ง่ายมากครับสามารถ mix and match บางคนนะครับอาจจะ แต่งเติมโดยที่ตัวเกี่ยวแล้วใช่ไหมครับกลัวกลิ่นจะไม่พอกลิ่นจะไม่แรงเอาจุ่มนะครับหัวเชื้ออย่างเจ้าสาหร่ายไผ่เขียวอาจจะเติมเจ้าเหมยหยกเข้าไปก็ได้ นะฮะหรือว่าเจ้าตัว นมเนยวานิลาอาจจะเติมเหลืองทะลวงไส้เข้าไปก็ได้จุ่มเข้าไปมันก็จะเป็นเคลือบไปอีกทีหนึ่งอันนี้ขึ้นอยู่กับน้าๆแต่ละคนนะครับในการใช้ทริคเทคนิคสามารถตกได้ทั้งหน้าดินนะครับสามารถตกได้ทั้งสปิวนะครับสปิวอาจจะตัดชิ้นเล็กนิดนึงนะครับก็จะทำให้การตกปลาของคุณมีประสิทธิภาพมากขึ้นเวลาปลาฉวยเข้าดวงเบ็ดเนี่ยอมหรือกัดเข้าไปทีนึงเนี่ยบอกเลยว่า อยู่แน่นอนนะฮะปลาจะไม่ค่อยจากเหยื่อแล้วจะมุ่งประเด็นเป้าหมายเพราะจริงๆเวลาเราตกปลาตะกร้อทั้งตะกร้อเราไม่ได้อยากให้มันกินตะกร้อครับเราอยากให้มันกินดวงเบ็ด ถูกไหมเราอยากให้มันกินที่ดวงเบ็ดเพราะฉะนั้น อย่างที่บอกครับ เราต้องพัฒนานะครับให้ศักยภาพของดวงเบ็ดจากเดิมทีเราใช้ดวงนะครับในการเกี่ยวเม็ดโฟมแล้วปลาดูดนะฮะดูดที่ตะกร้อแล้วฟลุกไปโดนเม็ดโฟมที่มันลอยเข้าไปติดปากเปลี่ยนครับเปลี่ยนไปเป็นให้มันกินที่ตัวเบ็ดเลย กินเจ้าตี๋โฟมเลยตัวนี้นะตัวนี้จะทำมาจากหัวเชื้อนะครับหัวเชื้อแบบอย่างเงี้ยครับสาหร่ายไผ่เขียวผมทำมาจากหัวเชื้อเหมยหยก ทำมาด้วยนวัตกรรมใหม่เทคนิคทำให้มันฟูพองเหมือนฟองน้ำสามารถเก็บอากาศได้และสามารถอยู่ในอุณหภูมิห้องปกติได้นาน ทนทานต่อการแช่น้ำนานๆแล้วก็มีประสิทธิภาพในการพยุงดวงเบ็ดได้ดีขึ้น ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับเจ้าตี๋โฟมนะครับสำหรับใครๆที่สนใจนะครับ แล้วเดี๋ยวในครั้งหน้าผมจะมาสาธิตทริคเทคนิคในการใช้ตี๋โฟม หรือนานาท่านไหนมีทริคเทคนิคดีๆในการ ใช้ตี๋โฟมแล้วมีกรรมวิธีก็เอามาเผยแพร่ แนะนำกันได้เห็นไหมฮะแม้แต่หลุดไป1ชิ้นอย่างนี้นะครับมันก็จะลอยขึ้นเราจะเห็นชัดเลยครับว่าตัวน้องเขาลอยน้ำได้ดี เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งมันก็ยังทำให้ดวงเบ็ดยังลอยอยู่อย่างที่นานาเห็น นะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับใครมีทริคเทคนิคดีๆแนะนำกันได้ครับ สวัสดีครับ